ไฟต์นี้พอใจผลงานของน้องไหมครับ
โอ้โหสุดยอดครับวันนี้น้องเขาเตรียมตัวมาดี
อืม
ครับมีความตั้งใจมาก
สดเหลือเกินนะครับผม
อืม
สดแล้วกันสดแล้วกันครับ
สดเหลือเกินครับ
ก็ชกตามแผนอยู่แล้วครับ3-4 เราต้องเดินเดินบี้
อืม อืมแล้วมีจุดไหนต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขหรือเสริมจุดไหนไหมครับ
ก็ค่อยๆพัฒนาไปเป็นรอบเป็นรอบไปเราก็ศึกษาผลการชกของคู่ต่อสู้มาก่อน
อืม
ว่าเขามีทีเด็ดยังไง
อืม อืม
เราศึกษามาก่อนเพราะว่าแต่ละคนทักษะการต่อสู้ก็แตกต่างกัน
ท่านนายกเข้ามาสนับสนุนนี่จุดประสงค์อะไรครับสำหรับตัวท่านครับ
ก็เพื่อโอกาสของเด็กเด็กจะได้มีความก้าวหน้านะครับครับ
อืม ครับ
มีวิชาชีพนะห่างไกลยาเสพติดอะไรก็ว่ากัน
มีวิชาชีพ ชีพน้องเขาก็ยังเรียนหนังสืออยู่ด้วย
อืม
ครับส่งเสริมให้มีโอกาสนะ ครับ
อืม
ผมขอถามหน่อยว่าน้องก็อยู่สุราษฎร์
แต่ไปเรียนที่เชียงใหม่
อ๋อย้ายไปอยู่นู้นเลย
ครับส่วนใหญ่เด็กเด็กทางใต้จะไปเรียนที่เชียงใหม่กันครับ
อืม อื
ครับ
ม
ครอบครัวของน้องอยู่ที่นู้นด้วยหรือว่าไงครับพ่อแม่
ไม่ได้อยู่ครับไม่อยู่กับไทยแลนด์นี่แหละครับไทยแลนด์
อ๋ออยู่ใต้
นี่ฮะ
พิชิตชัยอยู่ในค่ายครับ
อ๋อ
นี่ฮะ
เช้ามาก็ไปเรียนบ่ายมาก็มาซ้อมมวย
อืม
สม
นายกเข้ามา
น้องก็มีวินัยดีนะฮะในการซ้อม
อืม
เรียนอะไรอยู่กับปวชหรือว่าสายสามัญ
แต่นี่
สายสามัญตอนนี้อยู่
สายสอง
มหก
เริ่ม
เรียนนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์แล้วครับตอนนี้
ก็ไฟต์นี้รวมไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่5ครับ
ไฟต์ที่ห้าแล้ว
ไป ที่ห้าติดต่อกันแล้ว
ชนะห้าไฟต์แล้วดูเป้าหมายของน้องยังไงบ้างครับ
ก็มีโอกาสถ้ามีโอกาสก็ต้องถึงแชมป์ครับ
อื
ขอชิงแชมป์
ม
ได้
รุ่นไหนฮะแชมป์
ตอนนี้110 112เนาะ
112 รุ่นไฟเวทครับผม
ใช่ฮะนี่อันนี้ 108 109นะ
108
108ด้วยกัน
108 ทำได้ไหมเนี่ย
108 108 108 ทำได้นะ
108 ทำได้
108 ทำได้ใช่ไหม
เนาะ
ครับ
ครับผม
เอ้าถ้างั้นก็ไม่น่ามีปัญหานะ
ครับครับถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาส
เจอเสีย ครับเมื่อกี้เจอเสียเนา
เอาเจอท่านละ
เสียเนาว่าไงบ้างครับท่าน
ก็ชื่นชมอยู่
อ๋อครับผมครับผมเพราะชนะติดต่อกันหลายไฟต์แล้วนี่
ชื่นชม ครับ ครับ
ครับผม
นะมีโอกาสคิดว่าน่าจะได้ชิงแชมป์ของทู
ของทรูครับ
ของทูนะ
ก็มี 108
ถ้าเกิดที่นี่นี่ของทูนะ
ครับ
ราชดำเนินนี่ก็ น่าจะได้เหมือนกันเพราะว่าโชว์ฟอร์มอย่าง
ครับ
ร้อนแรง
ไม่รู้ว่าใครจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ครับผม
เสี ยมดไปที่เชียงใหม่เนาะก็บอกว่าอีกไฟต์หนึ่งก็จะให้ขึ้นชิง
อ๋อ
ครับอันนี้ไปที่เชียงใหม่คราวที่แล้วนะครับ
ครับผมถามนิดนึงจังหวะยกสามเนี่ยมันโดนศอกเราเต็มๆเลยไหมได้ไง
ครับมันก็โดนศอกเข้าไปเหมือน
เต็มๆเลยนะจังหวะที่เราพุ่งวงในกันนะ
จังหวะ แขนเขาหลวมครับ
อ๋อลูกนั้นเนี่ยพอล้มไปคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหม
ด้านหลังก็มี
ก็ คิดว่าน่าจะลุกขึ้นมาครับ
อ๋อแต่ว่าเราเตรีย
โดนซ้ำ
เพราะว่า
มแผนอยู่แล้วใช่ไหมว่าจะต้องอีกชุดหนึ่ง
ตอนเขาล้มไปเขาล้มแบบสโลว์ครับก็ผมว่านึกว่าเขาจะลุกขึ้นมาได้
ไอ้ชุดสุดท้ายเนี่ยคิดว่าปิดเกมได้เลย
ก็ปิดได้เลยครับเพราะว่าตอนนับแรกเห็นเขาอ้วกครับ
อ๋อเออเออเออโอ้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็17 ปีครับ
โอ้ยังน้อยด้วยนะ
ยัง 17
อายุยังน้อยด้วย นะ
ยัง17
เอาก็ขอให้สมหวังนะในการชิงแชมป์อ่ะพี่สมศักดิ์มีอะไรกล่าว แฟนมวยหน่อยนะ
กี่ไฟต์แล้วพี่ห้าไฟต์ติด ห้าไฟต์ติดป่ะ
น่าจะใช่แล้วครับ
108ทำได้
อะไรนะครับ
108ยังทำได้ไหม
ได้
ก็ชิง108ใครเป็นแชมป์108วันนี้
ผมว่าน่าจะว่างนะครับในช่วงนี้ครับ ชิง108ตอนนี้ก็ฝากทีมนายเพชรยินดีนะครับ
วันนี้ คือตั้งใจยกหนึ่งยกต้นก็เดินเดินเตะเดินต่อยแล้วก็
คือคุมไปก่อนครับเรายังไม่นิ่ง
วงในที่กะว่าสู้เลยเพราะว่าเขาก็ในอาชีพ
ผมบอกว่าครับผม ปอนต่อปอนผมบอกว่าผมมั่นใจเด็ก
ในก็กะมาสู้เขาเลยใช่ไหมครับ
ว่า ครับผม เราก็แก้เกมมาอยู่เด็กทั้งนี้ทั้งนี้นั่นเด็กมันขยัน เราดูทรงมวยตรงนั้นเพราะว่าเราดูแล้วว่า เราตีได้เราล็อกอยู่
อืม
แต่น้องก็โดนเยอะเหมือนกันนะจิ๊กซอว์ก็โดนเยอะแต่ว่าเราทนได้แต่ผมดู
แต่เราทนได้